สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกรหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้ครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 30 มิถุนายน ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 4 ดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 และย้ายต่อจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 26 เลข 9 ครับพระเกตจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 13 เลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 15 เลข 6 ดาวศุกร์ครับย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 19และสุดท้ายครับเลข 3 ดาวอังคารจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 26 มิถุนายน ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับยังคงมีเกณฑ์ที่จะต้องไปวุ่นวายนะครับไปอาจจะไปวุ่นวายไปช่วยเหลือคนอื่นนะไปเป็นธุระจัดการงานของคนอื่นทั้งในหมู่ญาติของตัวเองและเพื่อนฝูงคนรอบข้างก็ได้นะครับซึ่งเอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะชาวราศีมังกรอาจจะไม่ได้อยากเข้าไปช่วยจัดการอะไรให้สักเท่าไหร่หรอกนะแต่อาจจะถูกลบเร้าถูกร้องขอนะให้ไปช่วยเหลือให้ไปช่วยจัดการให้ก็ได้นะครับก็คือไปแบบจำใจไปนั่นเองจำใจช่วยนั่นเองนะประมาณนั้นประมาณนั้นหรือถ้าเกิดเป็น พนักงานบริษัทหรือเป็นงานในบริษัทก็อาจจะถูกลูกพี่นะฮะถูกหัวหน้าถูกเจ้านายนะครับขอร้องให้ไปช่วยเหลือแผนกอื่นทำงานก็ได้ครับนะจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้ นะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับชาวราศีมังกรเองนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้งานใหม่นะครับหรือว่าได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆของตัวเองด้วยซึ่งงานใหม่นะครับภาระหน้าที่การงานใหม่หรือว่าอะไรที่เราจะเริ่มทำพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจสำหรับชาวราศีมังกรด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับการงานของชาวราศีมังกรในช่วงนี้สำหรับงานตัวเองนะสำหรับงานตัวเองโดยเฉพาะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปอันนี้คือดีนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะครับภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้เงินก้อนนะครับมีโชคมีลาภนะครับมีรายรับรายได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็แนะนำนะก็ซื้อพวกลอตเตอรี่เนาะก็ซื้อพวกเลขที่บ้านนะครับทะเบียนรถอายุหรือวันเกิดของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับนะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเดือนนี้นะชาวราศีมังกรก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือว่าซ่อมแอร์ก็ได้แอร์ที่อาจจะเสียก็ได้นะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่านใดที่ยื่นเรื่องนะครับขอสินเชื่อขอวงเงินเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติวงเงินได้รับการอนุมัติสินเชื่ออยู่ครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับการเจ็บป่วยกระทันหันการเจ็บเนื้อเจ็บตัวรวมไปถึงเรื่องของฟืนไฟอัคคีภัยของร้อนนะครับอาจจะถูกน้ำร้อนลวกไฟลวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะรวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าครับนะไฟดูดไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรพวกนี้ต้องระมัดระวังให้ดีครับแล้วก็อย่างว่าเนาะถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ครับ ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะครับในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่ 12 ถึง 14 16 ถึง 18 แล้วก็ 21 ถึง 28 นะครับส่วนทิศที่ดีมี 3 ทิศครับคือทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือและก็ตะวันออกเฉียงใต้บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีอายุมากกว่าแล้วก็คนในครอบครัวครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับอาจจะไม่ได้หวานกันมากนักนะครับแต่ โดยรวมแล้วก็รักกันดีมีความสุขครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ส่วนคนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะครับเอาใจเก่งรักครอบครัวแล้วก็ ชอบแต่งตัวทันสมัยแต่งตัวตามแฟชั่นนะครับสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ